CONCEPT ที่ 94 นะครับ เป็นเรื่องสมบัติเด่นของโพลิเมอร์ชนิดต่างๆ แล้วก็จุดเด่นของมันก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน อันนี้เดี๋ยวครูลอง test กันว่าพวกเธอจำกันได้มากน้อยแค่ไหนนะ 5 ข้อนี้ลองจับคู่ครับ แป๊บเดียวก็เสร็จนะ ให้เวลา 30 วิก็พอ ลองดูนะ แล้วเดี๋ยวครูสรุปทุกๆโพลิเมอร์ให้ฟัง ที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะ อาจจะไม่ทุกอย่างหรอก แต่เอาตัวสำคัญสำคัญมานะครับ จับคู่ได้แล้ว ถ้าได้อันใดอันหนึ่งแล้วอันต่อไปจะเริ่มง่ายแล้ว เพราะตัวเลือกมันน้อยลง ต้องเอาอันที่เราถนัดที่สุดก่อนครับ ซึ่งไม่ยาก มาดูกันครับ อันที่แต่ละคนถนัดจะไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย สไตรีนมีวงเบนซีน น่าจะเขม่า อย่างนี้ก็ได้ พอได้อันหนึงไปก่อนมันก็จะง่าย อะไรครับที่ เฮ้ย อันนี้ PET ใช้ทำขวดเครื่องดื่ม นี่ น่าจะเป็นกอไก่ บางคนอาจจะได้กอไก่ก่อนแล้วค่อยมาขอไข่ทีหลัง แต่ได้ก่อนตัวหนึ่งก็มันจะง่ายครับ แต่ถ้าไม่ได้เลยมันยากเนาะ เราก็จะเสียกำลังใจ เมลามีน ฟอร์มาลดีไฮด์ เมลามีนนี่มันใช้พวกทำถ้วยชามใช่ไหม มันเป็นเทอร์โมเซต แข็งคงรูป ไม่สามารถหลอมใหม่ได้ ก็น่าจะเป็นจอจานถูกไหมครับ อะคริโลไนไตร โพลีอะคริโลไนไตรใช้ทำอะไร ไม่รู้แต่เรารู้ว่าอะคริโลไนไตรคือเป็นพันธะคู่อย่างนี้ถูกไหมแล้วมี CN เอ๊ะมันจะเป็นต้องข้อไหนนะ แต่เหลือ2อันเอง lactic acid polylactic acid น่าจะดูธรรมชาติเนาะ นี่เข้ากับเนื้อเยื่อได้ดี ย่อยสลายเมื่อฝังดินกลบ อันนี้งองูนะครับ เขาไปทำกระดูกเทียมไง หรือทำพวกชามจานชามกระดาษที่มันเป็นไม่เชิงกระดาษอะแต่มันย่อยสลายง่ายเมื่อฝังดิน อันนี้แน่นอนเลยเพราะว่า ให้ก๊าซที่เป็นกรดตรงไหนครับ เพราะว่าตัวนี้เวลาเผาออกมามันจะได้ HCN ไง ไฮโดรเจนไซยาไนด์ก็เป็นกรดใช่ไหมอย่างนี้ ถ้าเจอในข้อสอบจริงๆพอทำได้ไหม เขาจะให้มาแล้วก็ให้จับคู่หรือ ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเนี่ย แล้วก็ดูเราต้องดูว่าสอดคล้องกันไหมข้อไหนผิดข้อไหนถูก ทีนี้มาเดี๋ยวครูสรุปโพลิเมอร์ต่างๆให้ฟังคร่าวๆ จดเองได้ไหมครับ นะ ลองดูนะ อะไรบ้างมีอะไรบ้าง โพลีเอทิลีนอ่ะ โพลีเอทิลีน ก็ใช้ทำถุงที่ไม่ทนความร้อนถูกไหมเพราะมันหลอมเหลวที่ 85 ก็ถุงใส่พวกเครื่องดื่มเย็นๆ ถุงกาแฟ ถุงเป๊ปซี่ที่เป็นถุงหูหิ้วอ่ะ ถุงก๊อบแก๊ปในห้างเงี้ย PE หมดเลยนะครับ พวกนี้นี่ก็ จะไม่ทนความร้อน ต่อมา PP เป็นถุงที่กันความร้อนได้ดี ถุง PP เนี่ยก็จะใช้ใส่พวกอาหารร้อนๆ น้ำเต้าหู้ ก๋วยเตี๋ยว โจ๊ก พวกนี้ เพราะมันทนความร้อนนะ ทีนี้มันก็มีการเอา PP มาทำเป็นถุงใส่อาหารที่ไม่ร้อนด้วย แต่มันจะดูไฮโซขึ้นเพราะมันเหนียวขึ้นไงครับ มวลโมเลกุลมันสูงขึ้น PVC คือ โพลีไวนิลคลอไรด์ก็ใช้ทำท่อน้ำ ทุ่มสายไฟทำหลายอย่างเลยแหละทำเครื่องใช้โบรดน้ำเป็นพลาสติกอ่ะพวกนี้ทนครับนะแต่ PVC เนี่ยเผาไฟเมื่อไหร่เนี่ยจะให้ HCl ออกมาเพราะว่ามีคลอรีนไง PVC มีคลอรีนตรงนี้ไง เวลาเผาไฟเนี่ยตรงนี้มันจะให้ HCl ออกมาครูไม่เขียนไฮโดรเจนนะเราจำแค่ตัวหลักๆไฮโดรเจนมันเติมให้เต็มอยู่แล้ว ถัดมาครับโพลีสไตรีน ก็ตอนนี้แข็งแต่เปราะจุดเด่นมานะแข็งแต่เปราะจดเองนะครับแข็งแต่เปราะ เผาแล้วให้เขม่าเพราะไม่มีวงเบนซีนจำได้ไหม มีวงเบนซีนตรงนี้บางทีก็เขียนเป็น C6H5 นะครับถัดมาครับ PET อันนี้ก็เน้นไปแล้วเมื่อกี้หรือบางทีเราก็เรียกว่า PETE นั่นเองนี่ไปทำขวดเครื่องดื่มขวดเป๊ปซี่ขวดน้ำอัดลมขวดต่างๆมีความเหนียวแข็งแล้วก็เหนียวนะครับตัวนี้เพราะเวลาน้ำอัดลมต้องอัดความดันเข้าไปในขวดเพื่อให้มันซ่าไงต้องแข็งแล้วก็เหนียวถัดมา PA คือโพลีเอไมด์ยกตัวอย่างก็ได้แต่พวกไนลอนนะ ไนลอนก็จะมีไนลอน6กับไนลอน66ต่างกันยังไง ไนลอน6ก็มาจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวนะปลายหนึ่งเป็นอะมิโนปลายหนึ่งเป็นคาร์บอกซิลิกแล้วก็ควบแน่นไปเรื่อยๆ แต่ไนลอน66เกิดจาก โมโนเมอร์2ชนิดตัวหนึ่งเป็นอะมิโน2ฝั่ง C6 อีกตัวหนึ่งเป็นคาร์บอกซิลิก2ฝั่ง C6 เชื่อมต่อกันสลับกันไปเรื่อยๆต้องใช้โมโนเมอร์2ชนิดอันนี้จึงเป็นโคโพลิเมอร์อันนี้จึงเป็นโฮโม นะครับ6คือจำนวนคาร์บอนที่อยู่ในโมโนเมอร์แต่ละชนิดถ้ามี6ตัวเดียวก็แปลว่ามีโมโนเมอร์ชนิดเดียวแล้วเป็น6คาร์บอนถ้ามี6 2ตัวแปลว่ามีโมโนเมอร์2ชนิดแต่ละชนิดเป็นคาร์บอนมี6คาร์บอนถ้าเป็น6 4อย่างเงี้ย ก็ตัวหนึ่งมี6คาร์บอนอีกตัวหนึ่งมี4คาร์บอนตัวแรกจะเป็นการบอกของตัวที่เป็นกรดอะมิโนเอ้ยมีหมู่เอมีนนะอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6ใช่ไหมก็จะเป็น NH2 แบบนี้ นี่ส่วน4เนี่ยก็จะเป็นบอกของตัวหลังเป็นบอกของกรด1 2 3 4เนี่ยครับแล้วก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะครับตามนี้ถัดมามีใครอีก ช่วยกันนึกนะ PC โพลีคาร์บอเนตตัวนี้ใสแข็งเอาไปทำพวกเลนส์แว่นตาหรือเคลือบผิว CD อ่ะที่เป็นใสๆนะครับอุปกรณ์ของแพทย์ทันตกรรมอ่ะก็ได้เหมือนกันนะเอาไปทำเคสคอมพิวเตอร์ใสๆก็ได้นะครับไอตัวเคสกล่องใส่เมนบอร์ดอ่ะที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ PLA Polylactic Acid อันนี้ก็ไปทำพวกกระดูกเทียมจานชามกระดาษพลาสติกที่มันย่อยสลายง่ายนะเพราะตัวนี้มีความสามารถในการเข้ากับเนื้อเยื่อได้ดี ฝังดินแล้วก็ย่อยสลายเร็วถัดมาครับ ABS ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ระบบเบรกนะครับ ABS คือ Acrylonitrile Butadiene Styrene เป็นโพลิเมอร์3ที่มี3โมโนเมอร์ต่อกันนะตัวนี้มีความแข็ง แข็งคล้าย PC แต่ตัวนี้แข็งแบบทึบนะ เอาไปทำพวกบุผนังภายในตู้เย็นทำหมวกกันน็อกหมวกกันกระแทกทั้งหลายนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นคือเคลือบโครเมียมได้ ไอ้พวกโลหะ เงาเงาเนี่ยที่มันเคลือบอยู่บนผิวพลาสติกนะ ตามยี่ห้อรถยนต์ตรงยังบางทีเนี่ย ชิ้นส่วนรถยนต์บางอย่างเป็น ABS หรือชิ้นส่วนมือถืออะตรงปุ่มเงินเงินเดี๋ยวครูยกตัวอย่างก่อน อะไรดีนะที่มันมีปุ่มมือถือพวกเธอทุกคนก็จะมีครับ จะมีปุ่มเงินเงินนะ ไอ้ปุ่มเงินเงินบางทีมันเป็นพลาสติกมันไม่ใช่โลหะแต่เขาเคลือบโครเมียมไงนั่นแหละตรงนั้นคือ ABS แล้วเคลือบโครเมียมได้นะตัวนี้มีจุดเด่น ถัดมา PMMA PMMA เนี่ยคุณสมบัติใกล้เคียงกับ PC คือใส แข็งนะแต่เขานิยมเอาตัวนี้ไปทำพวก โคมรถยนต์โคมไฟสาธารณะที่มันใสๆอ่ะ ที่ครอบไฟรถยนต์นะครับ ตัวนี้แข็งนะ ถัดมา PU Polyurethane ตัวนี้ไปทำหนังเทียมนะหนังที่มันนุ่มๆอ่ะฮะแต่ไม่ใช่หนังแท้เป็นหนังเทียม หรือตรงนี้ถ้าเกิดในรูปแบบของน้ำยาก็เอาไปทำเคลือบพื้นได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเทอร์โมเซตนะโพลียูรีเทนตัวนี้ ถัดมา MF เมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์ อันนี้ก็ไปทำถ้วยชามทำตัวเรือนภาชนะเอ้ยตัวเรือนอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น ไอตัว body ของแอร์ของโทรทัศน์ของอะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้เมลามีนนะพวกนี้แข็ง พวกที่ครูขีดเส้นมาเนี่ยข้างล่างนี่เป็นเทอร์โมเซตหมดเลยนะครับถัดมา UF ยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ตัวนี้ไปทำอะไรยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยไปทำแผงวงจรไฟฟ้าทำกาวทำโฟม ต่อมา PF ฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ไอตัวฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย ก็เหมือนกันครับ คล้ายๆ UF ใช้แทนกันได้เลย ไอกระดานไวท์บอร์ดก็ใช้ UF นะ มันจะมีหลายเกรดก็มีแบบด้านแบบกึ่งด้านแล้วก็เงานะไวท์บอร์ดจะเป็นแบบเงาสุดเพราะว่าเขียนแล้วลบได้ไงมันต้องลื่นๆเงาๆนะพวกนี้ก็เป็นโพลิเมอร์ที่สำคัญนะครับ นะ หัวข้อนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้